คอนะ กดเบาๆแต่กดค้างไว้นะ ไอ้พวกปวดไมเกรนเนี่ยใช้ได้ดีนะ เราจับ ให้ทำอย่างนี้นะ เนี่ยดูกล้ามเนื้อ sterno เนี่ย sterno ขึ้นเนี่ยเห็นไหมเห็นกล้ามเนื้อ sterno ไหม sterno เนี่ย ว่าเนี่ยนะให้เรากดอันนี้กล้ามเนื้อ suboccipital อยู่ใต้ฐานกระโหลกเนี่ย นะ ไอ้กล้ามเนื้อกลุ่มของ cervicis เนี่ยกลุ่มของ splenius ก็อยู่ใต้นี่ นะการกดกล้ามเนื้อคือมือผลักไว้อย่างนี้นะเอามือหน้ามือเนี่ย หน้ามือเนี่ย หน้าไปเลยมือแหย่เข้าไปนะกดหน้าอย่างนี้ไว้ เนี่ยกดให้เต็มทั้งนิ้วมือเลย นะอันนี้คือการกดค้างนะ ในส่วนของกดค้างไว้เจ็บไหม คนไข้ปวดหัวมากเลย กดจุดนี้ไปแล้วแต่ไม่ยังไม่หายก็ให้กดอย่างนี้ค้างไว้ นะอย่างนี้นะแหย่ไปเนี่ยกดค้าง อย่ากดแรงนะถ้ากดแรงมันจะโดนเส้นเลือดมันจะ มีอาการชาได้นะ เอาประมาณเนี้ยเนี่ย กดประมาณเนี้ยเนี่ยกดใต้เนี่ยโอ้เนี่ยกดค้างเนี่ยใช้หน้ามือเรากด ค้างไว้เนี่ยไม่ต้องแรงนะกดเบาๆ แต่ให้ค้างไว้ นับ1 ถึง 15นะเนี่ย นะอย่าจิ้มอย่างนี้นะอันตรายอย่าจิ้มอย่างนี้ วางมือไว้เฉยๆเนี่ยเหมือนเราจับไว้นะ เหมือนอาจารย์ไม่ได้กดนะ เจ็บไหมตรงนี้ เนี่ยตรงนี้จะเจ็บหน่อยนึงนะ ปวดหัวมากเลยใช่ไหม ปวดหัวมากเลยดีขึ้นยัง เนี่ยกดไปรอบเดียวดีขึ้นแล้วนะคนไข้ดีจะดีขึ้นง่าย การกดง่ายๆอย่างเงี้ยเนี่ยไม่มีอะไรเลยเนี่ย ยิ่งกว่าหมอเทวดากดปุ๊บดีขึ้นปั๊บเลยเนี่ยมันสุดยอดอะ ขอให้จับให้ถูก อย่ากดแรงนะอันนี้ก็ไม่ได้กด ทั้งนิ้วเลยเนี่ย วางนิ้วให้ดีนะแล้วก็ยืดตัวประการยืดนะเนี่ยนิ่มละไหมเนี่ยกดแนวนี้นะครับ บางคนให้กดแนวนี้แนวนี้ไม่ต้องกดแนวนี้ให้จับเอา จับดึงเอา เนี่ยดึงกล้ามเนื้อออกแต่แนวเนี้ยกดได้ ถ้ากดแย่ก็คืออย่างนี้ แต่เราให้กดค้างไว้ แบบพื้นฐานก็กด นะเจ็บไหมมันจะสบาย นะเหมือนนวดไว้อะเหมือนนวดกดจุด สุดยอดวิชา อะไรนะดัชนี นะ เนี่ยสุดยอดละ เป็นไงบ้างโล่งไหม นะง่ายๆลองกดดูมันง่ายจริงๆ